สวัสดีค่ะร้าน Makerace Shop นะคะรีวิวสินค้ากับรถ Honda Jazz ค่ะ อันนี้ติดตั้งเป็นหน้าจอ Android ตรงรุ่นนะ อันนี้คือหน้ากากบล็อกตรงรุ่นเลย ปลั๊กตรงรุ่นนะไม่ตัดต่อสายไฟ ขนาดหน้าจอประมาณ 9.2 นิ้วค่ะ หรือว่าประมาณ 10 นิ้วนะ การใช้งานก็จะเป็นระบบ Android ค่ะ เชื่อมต่อผ่านตัว Hotspot ตัว Wi-Fi จะประมาณนี้นะ นิดนึง อันนี้จะเป็น หน้าแรกนะคะ การนำทางวิทยุ FM AM ปกติค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวบลูทูธตัวนี้ Android iOS เชื่อมได้หมดทั้งสองระบบนะคะ เชื่อมได้ทีละเครื่องเนาะ สามารถโทรเข้าโทรออกได้ค่ะแต่ว่าต้องเชื่อมเป็นตัวมือถือก่อน เปิดมาหน้าแรกการตั้งค่าค่ะ การตั้งค่าอันนี้เหมือนระบบโทรศัพท์แท็บเล็ตปกตินะคะ เป็นของ Android ตั้งเวลา ตั้งค่าเสียงได้ ก็จะเป็นตัว Equalizer อันนี้ปรับตัวเสียงค่ะ เสียงสำหรับ คนที่ใช้งานรถเนาะว่าต้องการเสียงประมาณไหน แล้วก็จะมีตัว Chrome ค่ะ เป็น Google Chrome อันนี้สามารถ search หาข้อมูลได้เลย แต่ว่าต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ ตามที่ให้ดูเบื้องต้นเลย อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของทางร้านนะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจเบื้องต้นก็สอบถามมาได้เลยนะ แล้วก็มีเป็น Facebook อันนี้โหลดเพิ่มเติมมาจาก Play Store นะคะ ลงทะเบียนใช้งานโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็จะมีตัวแผนที่ค่ะ Google Map อันนี้ลงทะเบียนในการใช้งานเนาะ ทะเบียนอีเมลพาสปอร์ตอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช้งานสะดวกสบายง่ายกว่าโทรศัพท์มือถือเยอะเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัว Play Store นะคะ อันนี้คือลงทะเบียนใช้งานนะสำหรับโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติม แล้วก็จะมีตัว Google กับ Chrome เมื่อกี้ก็คล้ายๆกันเนาะ แล้วก็จะมีตัว YouTube ค่ะ อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงจากตัว ทัชสกรีนตรงด้านข้างได้เลยนะ ลื่นๆ ดูภาพเต็มได้ ปรับความชัดและความละเอียดได้สูงสุดเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะสำหรับจอตัวนี้นะคะยังรองรับเป็นตัวกล้องมองหลังค่ะ ใส่เกียร์ถอยภาพโชว์ขึ้นจอนะ อันนี้คือภาพจะโชว์ขึ้นหน้าจอค่ะ มีเส้นบอกระยะแดงเหลืองเขียวให้ อันนี้ลูกค้าเช็คอยู่ มุมกล้องตรงนะ จะประมาณนี้เลยค่ะ